คู่ของขวัญเลยนะง่ายๆนะ ตอนเนี้ย เขามาครบแล้ว แต่ทีมเรายังไม่มาเลย ตามนั้นแหละ เดี๋ยวรอดูวันนี้ยับ เขา จ้า
พูดอะไรก็พูดกันเยอะพูดไปเรื่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวว่าในสนาม
ทุกอย่างนอกสนามมันพูดได้หมดแหละครับ ใครก็พูดอะไรกันได้ ไปดูกันในสนาม
ตูเต้ไม่ผ่านโอ้โหดักลูกนี้สวยมากแล้วยิงเลยครับลูกนี้โอ้ยเข้าเลยครับโอ้โห โอ้ยตีออกมาลูกนี้ยิงมาเดียวโอ้โห
เขาไม่เขาไม่แย่งโค้งแต่ว่าเขาไม่แย่งโค้ง ไอ้วัยรุ่นครับมาช่วยลองไอ้โค้งเติมแล้วมาลองแล้วก็เล่นลิงกันไป
แม็ก ขยับหลอกนิดนึงแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับพุ่งผิดทาง จริง ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ
แพ้ว่ะ
โอ้โห
ช่วงนี้แพ้ตลอดเลยว่ะ
ครับ
สนุกจังหวะก็ถือว่าเป็นการ entertain แฟนๆกันแล้วกัน
น่าใช่
ผมมีคำเดียวแชมป์เว้ย
ว่า เบิร์นพูดอะไรไม่ชัดเลยแชมป์เว้ย